สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Toyota Wish นะครับผม ตัวรถปี 04 นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถโดยรวมสวยเลย รถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักใดๆ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผม โดยรวมสวยนะครับสำหรับคันนี้ สีรอบคันสวยอยู่เลยนะครับ หลังคาไม่มีด่างติด อันนี้อาจจะไปไวนิดนึงนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมมาค่อนข้างเย็น ต้องบอกว่าไม่ใช่มาช่วงเย็นสิ รอถ่ายอยู่ครับ เพราะว่าฝนมันตกตลอดเลย ออกมาลงเม็ดผมก็ต้องกลับเข้าไปเช็ดรถต่อนะฮะ ริ้วรอยมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามการใช้งาน รถเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผม มีฟิล์มรอบคัน ระบบไฟฟ้าเนี่ยใช้งานได้ทั้งคันนะครับผม สมบูรณ์พร้อมใช้งาน กระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก รีโมท ในส่วนของกุญแจรู้สึกจะเป็นแบบ keyless นะครับผม สามารถแตะเปิดได้เลย เพียงแค่เอากุญแจไว้อยู่ใกล้ๆตัวรถนะครับ ลูกค้าเดินเข้าไปก็สามารถเปิดประตูได้ทันทีนะฮะ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ เครื่องยังเดิมๆเลย ไมล์เพียงแค่ 170,000 นะครับ มือเดียวป้ายแดงเจ้าของเนี่ยซื้อสดมานะครับผมเนี่ยทะเบียนผมต้องบอกอย่างนี้ครับ เป็นทะเบียนมงคลด้วยนะครับสำหรับตัวเลขนี้ ความหมายรวมหรือว่าท่านที่ชอบเนี่ย 10 เต็ม 10 เลยครับ ภายในสะอาดน่าใช้งานนะครับ รถภาษีไม่ขาดนะครับ ภาษีหมดปีหน้าเลย ภาษีแล้วก็ประกันด้วย รถประกันยังมีทั้ง2บวกอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมเปิดท้ายไว้ให้นิดนึง เพราะว่าแสงเริ่มไม่ค่อยมีแล้วนะครับ แต่ท้องฟ้าสวยครับเวลานี้นี่นะครับ ถ้ามืดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเค ประมาณนี้ ถ้ามันมืดไปก็เดี๋ยวผมปิดฝาท้ายก่อนแล้วกันไหนๆเปิดท้ายแล้ว ผมรีวิวด้านท้ายเลยแล้วกัน เดิมๆนะครับ หน้าหลังเดิมเลย รถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักใดๆครับผม มีเพียงแค่พวกเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานนะครับ ตาไก่เดิมก็ยังอยู่เลยนะครับผม ในส่วนของพื้นท้ายก็เดิมๆอันนี้ในฝั่งซ้าย อันนี้ฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาก็คือฝั่งคนขับนะครับ เดิมๆเลย ท่านที่ชอบรถเดิมบอดี้สวยนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเครื่องเกียร์ดีเลยนะครับผม เพราะว่าเนื่องจากเป็นรถไมล์แท้เดิมนะครับ ไมล์อยู่ที่ 170,000 เข้าศูนย์ตลอดนะครับ เข้าศูนย์ล่าสุดเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ ธันวาปี 65 นะครับผม เบาะแถว 2 กับแถว 3 เนี่ย คงสภาพดีอยู่มากๆครับ แทบจะยังไม่มีริ้วรอยตามการใช้งานเลย น้อยมาก ในส่วนของแถบเบาะด้านหน้านะครับ ก็ยังคงอยู่ในสภาพที่ดีเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งสองฝั่ง คนขับตัวปีกก็จะมีเสื่อมสภาพบ้าง เล็กๆน้อยๆครับ โดยรวมก็ยังสวยครับ ตัวเบาะตัวหนังเนี่ย ผมต้องแจ้งก่อนนะครับ เป็นหนังแท้เดิมโรงงานนะครับ วันนี้เหนื่อยรีบหน่อยนะฮะต้องขออภัยด้วย เนี่ยครับผม เบาะหนังแท้เดิมเลยนี่นะครับ ช่องแอร์ผมเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับผมปกติรุ่นนี้ต้องบอกว่าที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ย คีบหักแตกหลุดหมดแล้วครับ นี่ฮะน็อตแก้มยังเดิมๆเลย เพจข้างอะไรก็เดิมหมดนะครับผม อ่ะ อักบานประตูผมดึงให้ดู1บานแล้วกันนะครับ ตัวอย่าง อาร์คบานประตูสำคัญยังไง กรณีรถชนหนักพลิกคว่ำมาเนี่ย ก็จะมีรอยตัดต่อเชื่อมนะครับ ในส่วนของ โครงสร้างตัวถังดีกว่า พูดเป็นกว้างๆแล้วกัน แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะดูได้แค่จุดเดียวนะครับ ต้องดูหลายๆจุดครับผม ย้ำอีกทีในส่วนของคันนี้นะครับ มือเดียวป้ายแดงไม่เคยติดแก๊สนะครับ ปี 04 เครื่อง 2,000 ภาษีไม่ขาดประกันมีอยู่นะครับ ประกันชั้น2บวก อันนี้กรณีถ้าเราล็อก อันนี้ผมล็อกไปแล้วนะฮะ ถ้ากรณีลูกค้าเดินมาเปิดเนี่ย ถือกุญแจไว้ใกล้ๆตัว แล้วก็กดเปิดได้เลย นี่นะครับ จะเป็น ระบบ smart ของทาง คันนี้เลย สมัยนั้นก็ต้องบอกว่าล้ำมากอะครับ ป่ะ test เช็คระบบไฟกันนะครับ ไฟหน้าปัดบนเรือนไมล์ขึ้นครบปกติทุกจุดทุกดวงนะครับ ไม่มีค้างโชว์ใดๆ ตัวนี้ คุณหมอท่านก็ติด เกวัดในส่วนของความร้อนมาด้วยนะครับ ก็อุ่นใจปลอดภัยครับ เพราะว่ารุ่นนี้จะไม่มีเข็มวัดความร้อนนะครับ จะขึ้นอีกทีก็ ฮีทเลย <laughs> จอเป็นหน้าจอ Android นะครับผม แอร์เย็นเจี๊ยบเลยสำหรับคันนี้ นี่นะฮะ ระบบ ไฟฟ้ากระจกนะครับ โอเค พับไฟฟ้าอะไรก็ได้หมดนะครับผม ใช้งานได้ครบอะครับ ปกติทั้งคันเลย โอเค มีมอไซค์มาพอดี อุ้ย ผมกดผิดขอโทษที โอเค ไฟเพดานก็ติดหมดนะครับ บังแดดของเดิม มันห้อยมาแล้วผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเป็นของญี่ปุ่น สภาพดีเลย รับไปคันนี้ก็ใช้งานได้เลยนะครับเครื่องเกียร์สมบูรณ์ความร้อนปกติช่วงล่างอะไรดีครบนะครับผมเหมือนเดิมสตาร์ทเครื่องนะครับเดี๋ยวผมเปิดประตูให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดู สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ โอเค เซ็นทรัลล็อกนะครับโอเค แอร์ออโต้อะไรก็ใช้งานได้หมดนะครับผมเนี่ยนะฮะแอร์ คีบสวยทุกอัน โอเค แอร์หนาวเลยล่ะครับสำหรับคันนี้ เพิ่มเสียงนิดนึง ก่อน มือถ้าแบบเปิดสกปรกนิดนึงมันจะกดไม่ค่อยติด มาแล้ว เนี่ยนะครับประมาณนี้ ปิดไปก่อน เอาเวนแป๊บนึงนะครับผม ผมปิดไปก่อนตัวนี้จะมีกล้องมองหลังด้วยนะครับกล้องมองหลังก็นี่เลย โอเค อุ่นใจหายห่วงครับสบายใจเมื่อ ถอยหลังนะครับคันนี้ กล้องหน้ารถยนต์ก็มีให้ด้วยนะครับ โอเคมีอะไรอีกก็โดยรวมประมาณนี้ครับในส่วนของระบบไฟนะครับก็จะมีเก๊ะใหญ่มาให้ด้วยนะครับตัวนี้ ใส่ของได้เต็มเพียบพับอะครับพรึบเลย เบาะก็จะเป็น3แถว7ที่นั่งนะครับสภาพดีหมดเลย ไปเดี๋ยวผมพาไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวพาไปขับขี่นะครับผม ถ้าขาดตกบกพร่องอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่เบอร์ 087-054-1266 นะครับพอดีเสียงมอไซค์ต้องขออภัยด้วยนะฮะย้ำเบอร์อีกที 087-054-1266 นะครับ รับชมมุมกว้างกันก่อนนะครับผม แบตเตอรี่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับตาแมวยังเขียวปีอยู่นะครับผม ฝาครอบเครื่องของเดิมก็ผุไปแล้วผมก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป็นฝาญี่ปุ่นนะครับ ให้ฟังเสียงใกล้ๆนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้ เครื่องไม่มีควันไม่มีไอนะครับ น้ำมันเครื่องเพิ่งถ่ายไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ที่ดูรายการเข้าศูนย์นะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ เดี๋ยวผมพาไปขับขี่กันต่อเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝาสักครู่หนึ่ง โอเคสำหรับท่านที่หาใช้งานอยู่ครับ ไม่ผิดหวังครับสำหรับคันนี้ Toyota Wish นะครับรถอเนกประสงค์รถครอบครัวนะครับผมนั่งได้หลายท่านนะครับรองรับได้สูงสุด ที่นั่งสบายๆนะฮะ6ที่นั่ง รถโดยรวมสวยเลยใช้งานได้ทันทีนะครับสำหรับคันนี้เครื่องเกียร์ช่วงล่างยางโอ้ลืมเลยยางเนี่ยยังบอกว่าต้องบอกว่าเจ้าของตั้งแต่เปลี่ยนมาเนี่ย ยังไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ ดอกหนาๆเลยเนี่ยครับสีแต้มตัวยางก็ยังอยู่นะฮะ ยางเดี๋ยวผมดูให้นะครับคันนี้ปี21กลางปี ใส่มาประมาณเกือบปลายปีเหรอครับ มาขับขี่ต่อเลย อึ๊บโอ้โห เปิดแอร์ก่อนแอร์ออโต้นะครับ ไปรถโล่งพอดีเลย อัตราเร่งดีครับผมบอกได้เลยคันนี้ เหยียบพุ่งๆเลยล่ะครับ โอเค หน้าปัดเรือนไมล์ไม่มีไฟ ค้างโชว์ใดๆนะครับ โอเคครับ สักครู่หนึ่งพ้นไหมพ้นโอเคไปอีกสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวผมให้พี่ข้างหลังเข้าไปก่อนละกัน เราจะได้มีพื้นที่ในการขับขี่ทดลอง กันอย่างสบายใจนะครับจะได้ไม่ต้องติดรถ คนในหมู่บ้านนะฮะ <laughs> สวยแล้วครับคันนี้หาอยู่ไม่ผิดหวังครับไม่เสียเวลา เปิดราคาไม่แรงนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงไม่เคยติดแก๊สนะครับไมล์170,000ไมล์แท้นะครับเช็คศูนย์ได้เลย เดี๋ยวมอไซค์ให้มอไซค์ไปอีกคันหนึ่งสักครู่หนึ่งนะครับเนี่ยนะครับเกจความร้อนก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เป็นดิจิตอลนะครับผม โอ้โหเป็นคุณลุงพาหลานด้วยงั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ดูอะไรอ๋อมีเท้าแขน เท้าแขนก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดู ไม่รู้ว่าพอเห็นไหมนะครับแต่ดีเลยล่ะครับ ไป เกียร์เข้าเปลี่ยนนี่ไม่มีกระตุกไม่มีกระชากใดๆนะครับผม โอเค โอ้ยคนพามาเดินเล่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมการขับขี่ยังไงฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Toyota Wish นะครับผมปี 2004 มือเดียวป้ายแดง เบอร์ติดต่อ 087 นะครับ 054 1266 เล่มเอกสารพร้อมโอน คู่มือ book service มีให้ครบกุญแจครบ 3 ดอกนะครับผม ยังไงฝากไว้ด้วยครับ ขอบพระคุณมากครับ